เอาแม่ ดีทักทาย เอ
ย่างใส่หมู ต้มเดี๋ยวจะไม่ย่างเลยทุกคน
อ
อันนี้ก็แคบหมู อะไรหมูหมู
แคบหมูเทศ ลองเก็บไว้เฮิงๆ สิขึ้นเชื้อราบ่ ปรากฏว่าขึ้นแต่ 3 วัน <laughs>
อย่างหั่นตอนยาวเลยเด้อ ติดคอท่านผู้ชมเด้อ
ติดคอกูกิน
ย่างให้มันใหม่ๆ เด้อย่าง
ไฟมันดูกแม่นถืกน้ำมัน แต่ว่าต้มเนี่ยเด้
เออ มันบ่ไหม้ มันก็บ่แข็งไง
นี่น้ำจังไหนเนี่ยบ่ไหม้
จะยกมาทั้งเขียงสิ ยกมาจ่อย
เอาลงอีกนะ หามสูงไปไหม กินก่อน กินก่อน
พอแล้ว
แม่ย่างหัวใจแบบกินก่อนจ้ะ จะได้หายนะ ให้เป็นตากล้องก็เป็นนักบุเป็นแนวเลยว่ะ หิวข้าว ฟ้องดังมานิดเดียวครับ
แต่เอาตรงนี้หมด ตามใหม่เนาะ
ตระกูลแดง กินไปปั๊บขากล่องไปทุกคน โอ้ อันนี้ให้ลูกชายเนาะ กูก็ย้านเหมือนกัน ย้านติดคอกู
<laughs>
<laughs>
อย่างติดคอเนาะ
เอาเบิร์ดเลย
เราจะย่านติดคอ
เอามาเท่านี้เหรอผา
มาเดี๋ยวไปละ ไอ้น้ำมันกูบ่กินหรอก
เอาเบิดได้บ่
กูบ่กินหรอกก็เนี่ย
เอาน้ำใส่ถังมา
แล้วก็ย่างผัก แล้วก็หั่นหมู แล้วก็กับหมู กูบ่กินหรอก
แล้วแต่
เอาน้ำกินนะ อย่านั่งหายเหรอ
นั่นแหละ อ่ะจำมา
เออทัน
สลัดบ่
อืม สลัด ออร์แกนิกออร์แกนิก ปลอดสารพิษออร์แกนิก เกิดมาเป็น หอยบาทแล้วก็จะยกตีนมาใส่กัน
เก็บไว้เรื่องบ่ได้อะ มีกิน
ไม่กินเหรอ
อืม
มันพอมันดวงกินมาเบิด
ตัวนี้บ่มันเฮ็ดให้ท้อง ให้ทายท้องมันสาว
เป็นเดือนนะเนาะ
เห็นบ่
อืม
กลัว
อืมถ้าบริษัทกันเสีย วันนี้หนุ่มน้อยมีโอ่ง
แต่ตั้นได้ก็สู้ถอยหรอก
หึ ถอยข่อย
โอ้ลงจาวเลยนี่นะเนาะ
มันก็ติด
นี่ บ้านเนี่ย
อ๋อ
ไม่แต่งานที่ดึงกาเลย อีโกอีโกบ่ทันได้เอามานั่นน่ะ แล้วแต่อีโกด่วน
บ่ได้อีกแล้วมื้อก่อน
ๆหืม
บ่ได้อีก ว่ามันอยู่ลุ่มหมู่
มันจันทร์บ่
อืม
มันน่าได้หรอบ่
ให้มันหลายอยู่นะ
อืม มันไทยว่ามันเหลือ16เนาะ
อืม
เหลือ
อืม
มันกันมาอย่าง เก่า
เป็นไปได้
บ่พยากรณ์สิวันเสาร์เนาะ มันอังคารกับวันเสาร์เนี่ยเรา
อืม
บ่เจอกันแล้ว
อืม
บ่กิน ไขมันหลาย จับหมูมาอยู่ เอาโลกซ้ำมันสูงหนา อืม เข้าใจ เออ
ค่อยๆสิ
แห้งๆก็อ่ะไอ้คนไปจัง
กระเด็นใส่ตานะ
ทำคือจังบ่พออกพอใจ
คนไปจังนึงอันนี้ไปจังนึง
น้ำในนี่เนี่ยโอ้ย
ไป ดูคือเขาอยาก
เห็นบ่ตัวอย่าง ตัวอย่าง
เนี่ย
อยากเฮ็ดเขา เฮาสิตายจ่อย จะหาแผนการมาเบียดเบียนเขาเรื่อยๆเขาจะฟ้องเบิด
น้ำคือ ขนาดจะผมก็มาให้ได้งานหลาย
ไม่ได้
หืม
บุกเกตครับ
พูดถึงยัง
ครับ
หายัง
ทำ
พอแล้วพี่น้องเพิ่นอยากเว้าพื้นเขา ไปก่อน
มันเสียแบบจังสีเนาะเอาซ้ำนี่แล้วพี่น้อง
แต่ผัวคัก ท้องผัวเมียนี่หาเว้าพื้นผู้นั้นเว้าพื้นผู้นี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่เห็นข่อย
<laughs> ดูเพิ่นนี่แห้งจอมหนึ่ง มาซ้ำนี่แล้วจ้ะ
หมอนี่ก็จอมรวยนี่ผู้นี้จอมรวย ใครแน่แต่ผู้นี้ผู้เดียว
อืม